สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะครูกล้วยนะคะ วันนี้ครูกล้วยจะมาสอนวิธีที่เราจะสามารถเข้าร่วมชั้นเรียนได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เปิดมาที่ หน้าแรกของ Google นะคะ แล้วก็ทำการ sign in นะคะ หรือว่าลงชื่อเข้าใช้ ตอนนี้ครูกล้วยกำลังใส่รหัสอยู่นะคะ หรือว่า password ในภาษาอังกฤษ โอเค เข้าได้แล้วค่ะ พอเข้ามาได้นะคะ ก็ไปดูที่มุมขวามือของเรานะคะ จะเป็นแหล่งรวมแอปของ Google นะคะ ที่เราใช้บ่อยนะคะ ก็จะมี YouTube Gmail แล้วก็ Drive แต่วันนี้นะคะ เราไม่ใช้ 3 ตัวนี้ เราจะไปใช้ Classroom นะคะ ซึ่งเป็นกระดานสีเขียวๆตัวนี้ คลิกเข้าไปเลยค่ะ โอเคนะคะ ก็จะเข้ามาเจอกับชั้นเรียนนะคะ นี่เป็นชั้นที่กล้วยเปิดไว้นะคะ ให้เราไปดูที่มุมบนขวามือที่เครื่องหมายบวกนะคะ กด1ครั้งนะคะ คลิก1ครั้ง แล้วชี้ไปที่เข้าร่วมชั้นเรียนค่ะนะคะคลิก1ครั้ง ก็ จะมี กล่องนะคะ ให้ใส่รหัสของชั้นเรียนนะคะ ก็ใส่รหัสที่กล้วยให้ไว้ได้เลยนะคะ สมมติว่ารหัสเป็น WW อย่างนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าร่วม ภาษาอังกฤษเรียกว่า join นะคะ โอเค เพียงเท่านี้นักเรียนก็จะเข้าร่วมเรียนนะคะใน Google Classroom นะคะของครูได้แล้วนะคะ เพื่อเป็น